สวัสดีครับพี่แสตมป์นะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้พี่ได้รับพัสดุไม่ใช่สิเรียกได้ว่าเมื่อวานนี้มีความอยากสั่งสินค้ามากๆเลยนะฮะอยากสั่งสินค้าจากร้านเรียวทอยนะครับก็ได้ข่าวว่ากล่องสุ่ม990พี่สั่งมาทั้งหมดกี่กล่องวะนับก่อน1 2 3ถ้าพี่ทำคลิปมาพี่สั่งไปประมาณ5กล่องได้แล้วนะครับ990 บาทคิดแล้วก็แบบแพงมากๆแล้วรอบนี้นางก็ยังจะเอามาอีกนะครับก็คืออยากได้มากๆเลยได้ข่าวว่ามีแต่เด็กรีวิวก็ว่าซองสุ่ม990กล่องสุ่ม990ก็เห็นแล้วแบบรอบก่อนเราได้มันก็โอเคก็อยากสั่งมาเพิ่มอีกนะฮะรอบนี้นะเลยจัดมาบอกร้านเรียวทอยนะครับว่าวันนี้แตมขอมาแบบว่าใหญ่ๆเด็ดๆนะฮะขอแบบ990 บาทมาทั้งหมด7กล่องนะครับมาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างเร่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 นะฮะเร่นะฮะได้แล้วนะครับกับกล่องสุ่มมูลค่า7กล่อง990เท่าไหร่แม่ก่อน
ดูสิ
สั่งมาแล้วก็ลืมทั้งหมด 6,930 บาทนะครับแล้วก็ค่าส่งอีก70 บาทก็เป็นรวมเป็น 7,000 บาทถ้วน
คัตเตอร์
พร้อมนะเรามาแกะกันดีกว่าสาธุขอให้ได้เป็นของที่แบบอยากได้อยากโดนนะข่าวว่ามีของใหม่ลงเยอะมากเลย แต่ชิปแม่มันแน่นมากเลยอ่ะมันแน่นมาก เฮ้ยอ๋อเขามีใส่มาแบบนี้ให้แล้วก็มีเป็นกล่องมาให้ข้างในด้วยนะโอ้โหมีความยัดเลยขนาดนี้นะฮะชิ้นแรกที่ได้มานะครับก็จะเป็นนี่เลยนะฮะเป็นเจ้าม้าของเล่ๆนะครับตัวนี้พี่มีอยู่แล้วแต่ก็ได้มาอีกไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปขายว่าตัวนี้แบบพี่ค่อนข้างจะงงว่าทำไมแพ็กเกจเขาไม่ค่อยเขาทำให้เราแบบแกะไม่ได้คือแกะปุ๊บมันต้องฉีกเลยก็เลยอารมณ์เสียนิดนึงนะฮะอีกชิ้นหนึ่งน่ารักมากเมฆสีนี้นี่นะฮะเป็นเมฆสีขาวนะตัวนี้แม่พี่ทำหายเฮ้ยได้มาแล้วว่าตอนแรกว่าจะไปซื้ออยู่พอดีเพราะว่าจะมีสีฟ้ากับสีชมพูแต่สีขาวยังไม่มีนะกลิ่นหอมมากๆนะฮะตัวนี้ก็เป็นเมฆ ของโมโม่คัปปี้นะจ๊ะ สโลมาเจ้าหญิงเรื่อยๆจ้ะอันนี้คือ mermaid เรื่อยๆจะเป็นของที่พี่แบบได้มาตลอดทุกกล่องสุ่มนะ คือซื้อกล่องสุ่มร้านไหนแม่งก็ได้แต่เนี้ยได้แต่นางเงือกเรื่อยๆนะฮะเหมือนเป็นของแบบคู่บุญบารมีกล่องสุ่มน้องๆว่าไหมใครเคยสั่งกล่องสุ่มแล้วได้ตัวเงือกเรื่อยๆเนี่ยอย่าลืมบอกพี่นะว่าเหมือนกันหรือเปล่าพี่ว่าน่าจะเหมือนแหละเพราะพี่ได้ประจำเลย <gasps> โอโม่ฮังกี้แคทสกุชชี่อันโด่งดังของเรานะฮะอุ้ยตัวนี้มียังวะนึกก่อน ยังไม่มีเลยฮังกี้แคทตัวนี้พี่ยังไม่มีเลยนะฮะลืมไปเลย หอม slow มาก ตัวนี้กลิ่นหอมอะไรไม่รู้เหมือนกันนะฮะนี่อะไรนี่เฮ้ยอันนี้เป็นสกุชชี่ใหม่ของอีริกนะฮะนี่เคยเห็นร้านรีโอทอยเขารีวิวอยู่ได้มาแล้วนะฮะเป็นสกุชชี่ dragon เพชรยูนิคอร์นนะเป็นสกุชชี่ที่อยู่ในไข่ยูนิคอร์นนะฮะแต่ตอนนี้ได้ข่าวว่ายังไม่มีวางขายสงสัยได้แถมมา แค่นั้นแล้วนี่ก็คือสกุชชี่ยูนิคอร์นนะฮะเป็นไดโนยูนิคอร์นนะครับเป็นอยู่ในไข่นะฮะนี่ก็จะเป็นแพ็กเกจเขาก็จะเป็นนี่เลยนะฮะเป็นไข่เนาะแต่ไข่มันไม่แข็งนะตอนแรกคิดว่าไข่มันจะแข็งไข่ไม่แข็ง ไข่ไม่แข็งจบไปเอาไม่ใช่สกุชชี่ลืมไปนะอันนี้มันก็แบบออกแนวแบบเหมือนยางๆนะฮะเอาไปสกุชชี่ส่วนตัวสกุชชี่ที่พี่ได้มาจะเป็นสีนี้นะครับเป็นสีออกรุ้ง rainbow เลยนะ บีบหน่อย Slow มาก กลิ่นหอมอะหอมแบบฟุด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 นิดนึงแต่ไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรนะดีงามมาก ชีวิตกินแกลบไปแล้วฮะฝั่งเยอะเอาหมอได้มาเป็นตัวที่2อีกแล้วนะจ๊ะกับ Princess C ของน้องพิมพ์นะฮะ Heart for Chris นะครับนี่ ตัวนี้พี่เคยรีวิวแล้วเนาะอาจจะไม่ได้บีบแกะให้ดูนะครับเพราะว่าพี่มีอยู่แล้ว ได้มาตัวที่2นะเก็บในคอลเลคชันโอ้ อันนี้คือแฮมสเตอร์อารีดี้น่ารักมาก พี่ขอแกะดูหน่อยนะว่าข้างในเป็นยังไงอุ้ยกลิ่นหอมสตรอเบอรี่มากเลยอะนะเป็นแฮมสเตอร์ของอารีดี้นะครับ นี่ slow มาก โอ้โหสุดยอดนะฮะอาจจะมีเสียงคือขักแม่พี่เก็บกล่องนะฮะโอ้ต่อไปก็มีกล่องมาให้แกอีก4กล่องนะครับสั่ง7กล่องแต่ได้กล่อง4กล่องสงสัยกล่องนี้เขาคงให้มาแล้วก็จะมีทั้งหมด4กล่องแล้วมาแกะกล่องไหนก่อนดีอ่ะมันมีหลายกล่องมากเลยอ่ะโอ้แบบเยอะเลยขนาดนี้สุดยอดสุดยอดอ่ะเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะฮะเอากล่องแรกก่อนเลยนะที่อยู่หน้าพี่นะฮะ ชิด เฮ้ย อุ้ยแม่ แน่นุ้ย สีนี้สีเทาพระเจ้าตามหามาเนิ่นนานอ๋อ โอ้ย อุ้ยสีพี่มีสีเหลืองแล้วแต่สีชมพูตามหามานานมากถ้าใครดู IG พี่นะจะรู้ว่าพี่ตามหาสีชมพูมานานมากๆรู้สึกชีวิตมีความสุขนะฮะกับกล้วยยักษ์พูนี้จัมโบ้พูนี้สีชมพูนะฮะ โอ้ย บีบกล้วยโอ้ยตามหามานานขอบคุณนะฮะขอบคุณ ตัวนี้กลิ่นหอมมากๆหอมจริงๆนะเป็นสิ่งที่พี่แบบตามหามานานตั้งแต่พี่เล่นใหม่ๆแล้ว อ๋อพูดไม่ออกอันนี้คืออะไรอ่ะ waffle ball chain เฮ้ยเป็นวัฟเฟิลโอยาม่านี่นา rare หรือยังเนี่ยเห็นเขาว่า rare แล้วอุ้ยสภาพใหม่มาก มีกลิ่นด้วยอ่ะ กลืนน้ำลายแป๊บนะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดโอเคเรามาแกะกล่องต่อไปกันดีกว่านะฮะโอ้โหหลุดจากภวังค์กล้วยแป๊บนึงนะฮะกล่องต่อไปนะครับเป็นกล่องนี้กันดีกว่านะฮะที่เขาใส่มาให้นะจ๊ะจึ๊บแกะแกะจึ๊บจึ๊บแกะนะ เฮ้ยเด็ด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 นะฮะชแนนนี่อันแรกที่ได้มาเป็นช้างรินนี่นะฮะ นี่นะช้างรินนี่นะจ๊ะตัวนี้ก็ยังไม่ได้เก็บว่าแต่เก็บแล้ว อ้าว ตัวนี้เป็นตัวนี้มีแล้วว่ายัมมี่แบร์ของรุ่นแตงโมตัวนี้มีแล้วตัวหนึ่ง ได้กล่องสุ่มมาเอาว่าชอบของฟรีไม่ใช่ของฟรีเดี๋ยวของสุ่มฟินมากแล้วก็นี่เลย <coughs> เสียงแหบเลยเสียงแหบเลย ปังกลมไอบูมนะจ๊ะตัวนี้มีเป็นก้อนที่4แล้วเยอะเลยขนาดนี้นะ <coughs> ตัวนี้พี่ก็เคยรีวิวไปบ่อยแล้วแหละอาจจะไม่ได้แกะบีบให้ดูนะ สมจ้า 7,000 บาทคุ้มไหมก็คุ้มอยู่แน่ ต่อไปเหลืออีก2กล่องนะครับนี่เลยเราแกะกล่องไหนก่อนดีนะฮะกล่องย่อยๆเข้ามาเอากล่องนี้ก่อนแล้วกันอะจืบ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ถึงแม้จะตกใจก็กล่องนี้นะฮะนี่จะเป็นแบบนี้เลยชิ้นแรกที่ได้นะครับก็คือชิ้นดังโง่นะฮะตัวนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะไม่ค่อยคุ้น กลิ่นหอมเนยๆน่ารักมากอุ้ยน่ารักเนาะมีความเป็นลูกชิ้นดังโง่แบบ4ตัวแบบเนี้ย นี่มีไม้ถือด้วยนะแกเด็ดเปล่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นยูนิคอร์นนะครับนี่ยูนิคอร์นของวาวาอีนะฮะ ก็อีกชิ้นหนึ่งเป็นนี่เลยนาฬิกาเรื่อยๆนะครับตัวนี้พี่เคยรีวิวใน IG แล้วเนาะ ได้เป็นสีกาแล็กซี่นะฮะ slow มากนุ่มหอมจุดๆแล้วก็ต่อมาเรามากล่องสุดท้ายกันดีกว่านะครับนี่เลยกล่องสุดท้ายจากร้านลีโอวันนี้นะจ๊ะเราจะไม่ตื่นเต้นจริงๆเราจะไม่ตื่นเต้นเพราะว่าเมื่อกี้กล้วยยักษ์ออกไปแล้วเราตื่นเต้นสุดๆเลย มือสั่นฮะมือสั่นงูสกุชชี่สุดรัก นี่ได้มานะครับก็จะมีนี่เลยแทงเกอร์นะฮะโอแม่เจ้าโอแม่เจ้า ตัวนี้เคย follow มานะฮะเคย follow เคยบีบมาแล้วนะฮะแล้วก็เป็นเรื่อยๆนะฮะนี่เรื่อยๆนะฮะ เป็นถ้วยไอติมนะแล้วก็ ลูกพีชลูกที่4ของพี่สีนี้เลยได้มาเป็นลูกที่4แล้วฮะ ฟินฟินฮะชีวิตดีฮะ บีบนะฮะ slow มากๆเลย โอเคครับก็จบการรีวิวกล่องสุ่มที่พี่สั่งมาวันนี้นะคะเรียกได้ว่าทำเอากินแกลบกินไปหลายวันเลยนะเพราะว่าช่วงนี้ไม่มีตังค์หมดจริงๆนะฮะแล้วก็วันพรุ่งนี้นะวันอาทิตย์ที่ก็นะฮะวันพรุ่งนี้นะคะวันอาทิตย์ที่25 มิถุนายนนะครับมาเจอกับพวกพี่แล้วก็ยูทูบเบอร์หลายคนได้ที่ร้าน Leo Toy นะครับร้าน Leo Toy เขาจะมีจัดกิจกรรมแจกสกุชชี่แล้วก็พี่เองจะมีซองสุ่ม20 บาทแล้วก็มีขายกล่องสุ่มสกุชชี่990ด้วยแล้วก็ใครที่อยากมาร่วมงานนะครับเริ่มงานเริ่มตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็นนะครับส่วนพี่เริ่มขายซองสุ่มตอนเที่ยงนะครับก็มาเจอกันได้เนาะร้าน Leo Toy ก็จะมีแจกกิจกรรมแจกสกุชชี่ทุกชั่วโมงด้วยนะฮะแล้วก็ไปเจอกันในวันงานนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายชีวิตดีชีวิตดีชีวิตดี